ทางไหนอะทีนี้ อ๋ออันนี้ก็แล้วกัน ฮะ โอ้โห อ๋ออ๋อ อ๋อมองไม่เห็น อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย เกือบ โอ้ย เด็ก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 ๆบิดกันใหญ่เลยฝุ่นเพียบเลย มองไม่เห็นด้วยโอ้ย จอดพักก่อนครับ ซื้อของเซเว่นก่อนก่อนขึ้นเขาตะเมียนแค่เลี้ยวเข้าซอยมาก็มีร้านค้าสองร้านติดกันเลยอะ แล้วจะขายกันยังไงเนี่ยลูกค้าใครลูกค้ามัน ใช่ไหม
ข้างกันเลย
เอออยู่ข้างๆกันเลยอ่ะ เออใช้ได้เลยอ่ะ โอเคพี่ใหญ่คือช้าง ไม่มีช้างลงมาครับวันนี้ หมายความว่าขึ้นได้ไงมั่งวันนี้วันแรก มัน
เพิ่งได้เมื่อวานรถ วันนี้รอเลย
แจ๋ววะ ขาถึงด้วย บอก
เอ้า ดับเบิลยู อาร์ สูงกว่าพี่
งานสูงไอ้ ดับเบิลยู อาร์ สูงกว่าที่แรกพวกยุให้ล่อสามร้อย
แล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวรอรอให้เมียลืมก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้สามร้อยนะแต่รอให้เมียลืมก่อน
มันหนักก็พี่ไม่ได้ชอบหรอกมันหนัก จริงๆผมชอบฮัทแต่ว่ามันตึงไป
ตึงไปหน่อยเนาะหกแสน บ้าจริงเลย
เนี่ย
นู่นฮัทหนึ่ง ออสตาด้วย อ๋อวิ่งคู่กับลำน้ำนี่เอง โอ้นะถ้ามีน้ำนี่น่าจะสวยนะ ไกด์นำทางเขาบอกลูกทัวร์ว่าถ้าช่วงหน้าน้ำเนี่ยตรงนี้สวยมากครับเป็นลำธาร อุ้ยขี้ช้างขี้ช้างขี้ช้าง โอ้ตาย นี่คือสิ่งที่ไม่ชอบที่สุดเลยนะเนี่ย ทำเล่นไป โอ้โห เซต้ากับเซต้านะครับเงงได้เหมือนกันครับ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย หมดแล้วใช่ไหม ป๋าไปต่อเลยไหม ไปต่อเลยไหม
เดี๋ยวลงถึงพื้นดินคุยกันหน่อย
<laughs>
โทษนะมึงกับกูคุยกันหน่อย จะคุยอะไรกับเขาคุยมีอะไรก็คุยกันข้างบนเคลียร์กันข้างบนเคลียร์ใจ
ฝนตกแล้วครับ งานงอกแล้ว อาจมีลื่นนิดหน่อย
หน่อยอีกแล้ว
ก็แค่ฝนตกนะ แล้วโยไหนบอกดิก็แค่ฝนตก
จิ๊บจิ๊บ
นี่
ปลาไหวผมก็ไหวอ่ะ
นี่ ก็แค่อ่ะป๋าป๋า ก็แค่ฝนตกว่าป๋า
เดี๋ยวลงถึงพื้นดินคุยกันหน่อย
อ้าวไม่ไม่ไม่เหลือใครเลย เฮ้ย เออ แค่เอาตัวเองให้รอดพอ มาเลยมาเลยมา เฮ้ยแจ๋วอ่ะ เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ โบกไม้โบกมือหน่อย ป๋ารอแป๊บนึง เฮ้ยรอไม่ได้แล้ว โอ้ย นายโย นึกว่าอยู่อมก๋อย
นี่แหละเนินขายแล้ว อันนี้ดีนะ ที่เขาเนี่ย
เขาปรับทางให้นะ
แต่ก่อนเป็นหินลอยล้วนๆเลยนะ
นายโยจำเนินนี้ได้ป่ะ ที่ขึ้นเนินสุดท้ายก่อนจะข้ามเขาไปไปที่พะแหละ
เออนี่แหละ
มันจะมีเนินยาวๆอย่างเงี้ย
ที่ส่งยาวๆอ่ะ
โอ้โหโคตรกลัวเลยอะซ้ายก็เหวขวาก็เหวอะ ไม่หลุดเหรอ เดี๋ยวค่อยไปใส่อะ
กานี่ก็หลุด
ไอ้ล้มเหรอ
ลมเมื่อกี้ไงแล้วกาไม่ลมมันเท้าทำมาไงไม่รู้
ตอนไหนอะ อ๋อนี่น็อตมันหลุดนะโย ถอดใส่เก็บกระเป๋าไว้ก่อน ขึ้นเนินยาวๆไปครับ อย่าแผ่วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เปิดคันเร่งมากก็ไม่ได้นะ ลื่น ฮะ หมดแล้วครับ โอ้ย เฮ้ยไปทางไหนวะ ไป ซ้ายขวาได้หมดเลยเขาว่า เฮ้ย เฮ้ย เอือบ โอ้ คุ้มค่า โอ้ย โอ้ยอันนี้น่ากลัว โอ้ยคุ้มค่าคุ้มค่า โอ้ลมเย็นว่ะ เออว่ะ เข้าท่าเว้ย เออนี่ทำไมได้มาเสียดายตายเลยเนี่ย โอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว แจ๋วสวัสดีครับ สวัสดีป๋า <laughs> เดี๋ยวมึงเจอกูข้างล่างนะวะ <laughs> เขาตาเมียนครับมาถึงแล้วนะครับไอ้ยานี่ไงครับดูป้ายดูป้าย เขาตาเมียนครับ อันนี้ไม่ใช่ตาเมียนนะครับ นี่เขาตาเมียนหูย อันนี้หมอกแล้วเนี่ยฝนเพิ่งตก
ลมเย็นจริงๆเลยอ่ะขึ้นมาวันนี้
สุดยอดเลยอ่ะ
อ๋อนี่คือจุดจุดจุดชมวิวนี่คือ
จุดจุดแล้วครับเนี่ยครับเนี่ยเขาตาเมียนที่ดังๆเนี่ยนะครับ ที่นี่เลย
เป็นทางลาดยางอยู่แล้วเนี่ย
นะ เอา เขาตะเมียนครับ มาถึงเรียบร้อย ที่นี่สะดวกสบายนะครับ เอาแรงกับเอารถขี่ขึ้นมาอย่างเดียวพอของกินที่นี่เรามีทุกอย่างนะครับ ขึ้นมาอุดหนุนป่าได้ ใช่ใช่ใช่
พร้อมเพย์ก็มีนะ
ป่ามีกาแฟให้ไหม
กาแฟมี
โอเค
ไม่ต้องพกเงินมาพก
ผมผมเอาเน็ก
พร้อมเพย์
ได้มีพร้อมเพย์ด้วยนะ เออ นี่โอ้โหคลังแสง กินอะไรกินสไปซ์แล้วกันนะงั้นก็ ขี่รถสีเขียวต้องกินอันนี้นะ อืม อือหือฉลอง เอ๊ะ ใครวะ เออไม่รอด โน อ๋อขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว สบายดีจังเลย
Dirty Hand Channel.